สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราทำงานกันอย่างหนักหน่วงมานะคะ ก็เลยอยากจะมาพักผ่อนสักหนึ่งคืนใกล้ๆบ้าน แล้วเราก็ได้ที่ก็คือไร่ลุงลอนนะคะ อยู่บนถนนลอยฟ้าจังหวัดแพร่นะคะ อำเภอร้องกวางค่ะ เราจะต้องจอดรถด้านหน้านะคะ แล้วก็เดินขึ้นไปค่ะ เดินขึ้นไปนะคะ จะเจอโซนคาเฟ่เป็นโซนแรกเลยค่ะ บอกเลยนะคะ คาเฟ่ที่นี่คือวิวจึ้งมาก เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเช็คอินด้านในก่อนนะคะ
พรุ่งนี้เช้าอาหารเจ้า7 โมงถึง10 โมงนี่นะเจ้า
เจ้า
แล้วก็เช็คเอาท์ก่อน11 โมงเจ้า
เจ้า
คืนการมาจำให้
ได้ปะ
เจ้า
ที่นี่มี Wi-Fi ฮื้อแม่นก็เจ้าบ่มีแหละ
บ่มีเจ้าเจ้า
สัญญาณโทรศัพท์อย่างเดียว
อืมถ้าตั้งหลุมก็มีนะเจ้าตั้งหลุมนี่มันถ้าทูนี่ก็มีอยู่นะ 5G อยู่นะ
แต่คิดเดียว เจ้า เจ้า อ๋อเจ้า
ถ้าเป็นทูนี่นะแต่ AIS นี่จะบ่ค่อยมี
เจ้า เอทั้งคู่
อี
เจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทานข้าวกันตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นสำหรับคนที่มาพักเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะทานอาหารเช้า แต่ว่าตรงนี้เป็นคาเฟ่ค่ะ ทุกคนสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ค่ะ ตรงนี้เป็นทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้เราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว โซนนี้จะเป็นโซน R แต่ของเราอะลงไปข้างล่าง แล้วก็เลี้ยวขวาจะเป็นโซน A ค่ะ คือทางแบบชันมากเลยถ่ายเลยตอนเนี้ย ทางชันมาก คนสูงวัยนี่คือเดินนี่ปวดขาแน่นอนเลยอะสวยมาก ว้าย <laughs> แกฉันจะล้ม หารองเท้า safe ๆมานะคะ
น้องไม่บอก
<laughs> นี่ไงโซน A ของเรา A3 เนาะ วิแกมีคนมาเข้าพักแล้ว ด้านบนจะเป็นโซน R นะคะ
ถ่ายวิดีโอได้กี่วินี่
ไม่รู้ ทำไมถ่ายนานเหรอ
ถ่ายเฉย
อุ้ยเลอะมากเลยแก ระวัง
เปลี่ยนสี
ถ้ามาหน้าฝนก็จะประมาณนี้นะคะ แนะนำว่า ให้เอา A1 หรือ A2 จะดีกว่านะคะ ของเราเป็น A3 ดู แต่ของเราก็จะไม่ติดใครเท่าไหร่ ให้ดูวิวจ้า สวยมาก อ๋อ เปิดห้องให้หน่อย ไม่กล้าเข้าดูห้องน้ำเลยอะแก เปิดให้หน่อย เปิดไฟสิ ไม่ได้กว้างเท่าไหร่แก แกดูเอาเถอะสวยขนาดไหน ก็คือไม่ต้องมีตากล้องนะคะ เราพก ตากล้องส่วนตัวมาค่ะ นี่ แกแล้วรูปสวยมาก ดูเอาเถอะ ไม่รู้จะถ่ายให้ดูกี่รอบวิวเนี้ยสวยมากจริงๆ มีห้องด้านบนด้วยนะคะ และด้านบนอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นคาเฟ่แล้วก็จุดเช็คอินนะคะ
ลงมาละ
เหรอ เรากำลังจะไปกินข้าวกันนะคะ ร้อนมากแก ใครบอกว่าหน้าหนาว
ที่นี่เขามี บริการรถของ
<laughs> เออ เอาไหมล่ะ โอ๊ยร้อนจัด ไม่ได้เอาแว่นกันแดดมาด้วย ตอนนี้เราออกเอาของ มาไว้ในรถนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปทานอาหาร โอ้ยเหนื่อยมากแก เหนื่อย ต้องออกกำลังกายบ้างแล้วแหละ ฉันไม่ได้ออกกำลังกายนาน เดินแค่นี้เหนื่อยแล้ว นี่วิวฝั่งตรงข้ามนะคะ โอ้ยแดดแรงมากเลยนะ อุ๊ยคนเยอะจัง เขามาเที่ยวกันไวมากเลยนะ
ไม่ค่ะคนที่มาไม่รู้อะ
จุดตรงนี้คือจุดที่เรามาเช็คอินเมื่อวานนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาทานอาหารกันก่อน
ได้ของมาเก็บก่อนเลย
มูดโคตรดี สวยมากแกมองในกล้องอะ บ้านหลังที่เรานอนนะคะ อยู่ข้างล่าง อีกชั้นหนึ่งของจากตรงนี้